เดี๋ยวลาไปก่อน
ทำไมผมไลฟ์สดแล้วพากันโทรเข้ามาเนี่ย ไปเสียดิ
เสียงนาฬิกา ติ๊กต๊อก
คุณโทรเข้ามาทำไมครับเนี่ยผมไลฟ์สดอยู่คุณรู้ไหม
เอาคุณได้สดเหรอครับ
คุณเนี่ย
พอดีมีน้องอยากเจอหน้าคุณครับ
อะไรคุณคิดถึงผมทั้งวันเลยเหรอวันนี้คุณโทรมาหาผมหลายรอบแล้วเนี่ย
มีน้องผมอยากเจอหน้าคุณไงครับ
เหรอ น้องอยากเจอหน้าหรือว่าคุณอยากเจอหน้า
อ้วนผมอยากเจอหน้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณคิดถึงผมเหรอ
อยู่
อะไรนะ
จะบอกว่าข้างหลังคือรังของอ่ะ
ใช่ครับ
ไงเป็นไง
น้องเดี๋ยวตอนนี้ได้บอกรถเยอะจังเลย
ได้บอกรถมา3ขอบคุณครับ
เขาเนี่ยเขาคิดถึงผมครับเขาตั้งชื่อให้เธอว่าธนฉัตรศิริเลียวจัน
ชิบหายแล้ว
ชัดนภาชัดภา
เนี่ยครับ ไม่ใช่ปะเนี่ยครับ
เอาละ
เขาคิดถึงผมครับทุกคนเขาเลยโทรมาหาผมทั้งวันเลยวันนี้ อะไรนะ
เป็นปุ๊กใครอ่ะ
เฟซบุ๊กผมเองผมไลฟ์เพจไลฟ์เพจไลฟ์เพจไลฟ์แก่ของ
อ๋อ เออแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้ว
คิดถึงไหมบอกก่อน
นี่อะไร
คิดถึงไหมแล้วคุณไปไอโพสคุณโพสคุณใช้คำอะไรคุณโพสอ่ะ มีคนอะไรคิดถึงคุณที่คุณโพสอ่ะ
มันเป็นการตลาดของผมคุณนุกธนดล
อะไรแล้วอะไรนะ
มันเป็นการตลาดครับทุกคนอย่าไปหลงเชื่อมัน
เขาโทรหาผมทุกวันครับทุกคนทั้งวันเลยวันนี้ทั้งวันเลย
ยังไม่ได้โทรหาเลยโทรไปครั้งเดียววันนี้
ก็ใช่ไงก็คุณโทรหาผมไหมเนี่ยเวลาคุณอยู่คุณไม่ค่อยโทรหาผมไงแล้วคุณกลับบ้านคุณโทรหาผมเลยมันคิดถึงอ่ะ
คุณมาโหนยแล้วนะ
บอกเขาไปบอกเขาไปบอกเขาไป
ขอเข้าไปอะไรผมไม่ได้คิดถึงมันนะครับทุกคนสวัสดีครับ
นั่นแหละเขาไม่ได้คิดถึงผมหรอกครับแต่ว่าเขาก็โทรหาผมทั้งวันนะครับวันเนี้ย
โอ้แค่นี้นะครับคุณนุกธนดล
มันแล้วอยากอายเลยมันน่ะว่ามันเขาไม่ได้ไลฟ์สดอ่ะ
อยากได้ของหวังนี่ครับ
นี่นะครับเขาคิดว่าผมไม่ได้ไลฟ์สดไงนะเขาโทรมาเขาโทรเป็นชีวิตจิตใจเขาแหละชีวิตประจำวันเขา
อะไรนะมึงเนี่ย
เดี๋ยวกลับมาหอมแก้มอ่ะนะ
ปากคานุ
แล้วเอฟเฟกต์ไม่เอฟเฟกต์หรอเอฟเฟกต์
มาระวังอ่ะ
เอาคิดถึงผมครับผมเขาเลยโทรมา